สวัสดีครับทุกคน EP นี้บูมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมจุดแคมปิ้งที่ใกล้ๆกับตัวเมืองของเบตง และอยากจะบอกว่านี่เป็นสถานที่แคมปิ้งที่แรกในเบตงที่บูมตัดสินใจมาแคมปิ้งนะครับ
ชน ผุ นองจะนอง
มาตัวเปล่าๆก็มาเช็คอินแคมปิ้งที่นี่ได้ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เส้นนี้ยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ยเรา เก็บตกเบตงเลยครับ Car parking สวัสดี เป็นลายเลย นี่
ไกลหน่อยครับ แต่ลำบาก ปกติทางเก่าเราจะเข้าทางนู้น
อ๋อ
ใช่ที่บ้านทางนี้ ขอมาดูครับ
นี่นะครับ JTP Cafe River Camp เฮ้ย ออกจาก มาเลเซีย มาชิลอยู่เบตงนะครับ โอ้ ฮึบ
ตีนอย่ารอดนะตีน
<laughs> โห คน โอ้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศดิ
เนี่ยเราต้องทำสะพานใหม่ มาเลยครับ
แจ่มเลย
เดี๋ยวถ้าโชคดีเราจะได้กินทุเรียนต้นนี้
อ้าว นี่ โอ้โห
เซอร์เวย์ดูก่อนนะ
โอ้
ชิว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 
นี่นะครับ
ฮะ
แจ่มเลยพี่
ได้ไหมพอได้เนาะเดินมาดูก่อนได้ครับ
ได้
อ๋อครับ
โอ้นี่ครับ ไทคอน
นะ
ไม่ใช่เดี๋ยวกลัวไม่สบาย
อ๋อเล่นได้เล่นได้ไหนๆก็มาแล้ว
เล่นสองที่แล้วฝั่ง
อ๋อไปสองที่กันแล้วใช่ไหมครับ
ดูบรรยากาศ โอ้ตรงนี้โคตรสวยเลย
คลองนี้อาจจะเป็นคลองกำเนิดของเมืองเบตงจะผ่าน
คลอง อ๋อ
ใช่เป็นต้นน้ำของเมืองเบตง
อ๋อนี่นะครับ
จะมาจากมาเลเซียใช่
อืม โอเค ที่พักของเรา ในคืนนี้ ที่เบตง อันนี้คือมี อยู่ทั้งหมดกี่หลังพี่ที่เนี่ย
สามหลังครับ
3 หลัง
ใช่แต่อนาคตเดี๋ยวเราจะขยายครับ
นี่นะครับ โอ้มีแอร์ ที่นอน ครบ นี่นะครับพัดลมไฟฟ้าเดินมาให้ไว้หมดแล้ว
ใช่ เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
มาแต่ตัวเลย
เนี่ยเหมือนเรามาแต่ตัว <laughs> ส่วนห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ตัวเลย ชิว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  ตามสบายเลย ใช่ห้องน้ำครับใช่ ได้ได้
โอเคแล้วอย่างนี้ถ้าแบบคนนำเต็นท์มาเข้ามาได้ไหมพี่
คนไทย150ครับ
110
คนละนะครับมาเลเซีย200รวมอาหารเช้านะ
รวมอาหารเช้า
ใช่ใช่
อ้าว
เราจะรวมอาหารเช้า
แล้วเต็นท์อ่ะแต่ละหลังราคาเท่ากันไหมพี่
อ๋อเต็นท์นี้เต็นท์สีดำนะครับเป็นก็คือพักได้สองท่าน
2 ท่าน
ราคา 800 บาทรวมอาหารเช้า ใช่
800โอ้
ข้างบน1,000 บาท
เบตง
สามท่าน
3 ท่าน
ใช่
ก็เท่าไหร่พี่อันนั้น
1,000 บาทครับ
1,000
ใช่อันนี้800 ตาราง 800
1,000 บาทนี่คือ3 คน
สามคน
โอ้โหนี่นะครับทุกคนขอดูหน่อยได้ไหมพี่
รวมอาหารเช้า มีลูกค้าพักแล้วครับ
อ๋อมีลูกค้าพักโอเค แล้วเต็นท์ใหญ่มีกี่เต็นท์พี่
หนึ่งเต็นท์ครับเต็นท์เดียวใช่
เต็นท์ที่เหลือเป็นเต็นท์2
ใช่ใช่
นี่ครับอยู่มุมนู้น
ใช่ใช่
แล้วก็เต็นท์ใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว
ส่วนลานที่เหลือ
ใช่
สามารถ
ใช้อัธยาศัยได้เลยได้ครับ
แคมป์ได้เลย
นี่ยังรกอยู่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายครับพอดีอยู่ในช่วงที่ว่า renovate ร้านใหม่ทำร้านใหม่ปรับปรุงใหม่ เดี๋ยวมาเดือนหน้าจะดูเป็นรูปแบบเต็มกว่านี้แล้วดูสวยกว่านี้
แล้วจองได้ทางไหนบ้างพี่
ทางเพจ JTP Cafe River Camp ได้เลยครับใช่ ใช่แต่ถ้ามาจากบูมเนี่ยมี
โอเค
discount ลดให้แน่นอน
อ้าวนี่ครับ
<laughs> โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ตรงนู้น อึ๊บ โหสถานที่แรกที่เรามา แคมปิ้งแบบชิลๆในเบตงครับมาแบบ กระทันหันแบบโคตรๆเลยเพราะว่าแผนจริงๆผมอะกลับไปนอนที่หาดใหญ่นะครับแต่เราเปลี่ยนแผนกระทันหันและที่นี่ ไม่มีคนมาพอดีเราเลยได้เต็นท์นั้นนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ
ครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่เครื่องทำน้ำอุ่น
นี่อ๋อนี่ครับแยกโซน
ใช่แยกแยก
ห้องน้ำ1 ห้อง
ครับ มีชายหญิง
แยกชายหญิงไหมพี่
แยกครับแยกครับตรงนี้ชายหญิงใช่
แยกชายหญิงนะครับ
ครับ
โอเค อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
คือโป๊ะ
คือโป๊ะนะครับคือโป๊ะ ส่วนไอเนี้ย รอแป๊บ
เป่า
เป่าให้อยู่
<laughs> ทำตาหน้าสงสารเลย
มันอ้อนเก่งมากเลยนะตัวเนี้ยอ้อนเก่งมากขนาดพี่เจ้าของเขายังบอกเลยว่ามันอ้อนเก่งมากครับ
ตัวแน่นตับ มันอยู่เป็น
มันอยู่เป็น
โอ้โหน้ำลายไหลใส่อีก
โอ้โห
โอ้โห อร่อย
ตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สถานที่แห่งนี้มีให้กับคนที่มาพักที่นี่ครับ แล้วก็สอบถามแล้วเขาบอกว่าฟรี เมื่อมาพักที่นี่ครับ ตรงนี้คือฟรีเลยคืออะไร เดี๋ยวพาไปชม นี่นะครับ เขามีให้2ลำ พายเล่น ในนี้ น้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึก จริงๆสามารถลงไปเดินเล่นได้เลยแต่เราจะ พายเจ้านี่เล่นกัน
หมุนดิ หมุนดิ
แปลกๆว่ะ
โปเร็วโปเร็ว โปเร็วโปเร็ว เขาเขียวเขียวหน่อยเขาเขียวเขียวหน่อยเร็วโป้ โป้ นี่ ไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะการ์เด้นอะ
เบตง ฝนตก เป็นที่เรียบร้อย อยากจะบอกว่าการมาเบตงของเราในครั้งนี้นะครับแจ็คพอตแตก คือ
ทัวร์ลง
ได้สอง feel คือได้สอง feel แรกที่เรามาตอนเอาฟอร์ซ่า300มา คือไร้ผู้คน
โควิด
ตอนนั้นโควิด แล้วก็มีระเบิด
อ่า
มีระเบิดเกิดขึ้น ครั้งนี้นะครับมาเทศกาล
วันหยุด
วันหยุดและเป็นช่วงที่คนไทยและคนมาเลเที่ยว
ใช่
ตอนนี้ในเมืองแน่นมาก
อืม
แน่นเลยแน่นจนล้นออกจากเมืองนะครับที่พักเต็มหมดมีที่นี่ที่เราได้นอนก็คือพี่เขาปิดปรับปรุงนะครับ เลยแจ็คพอตแล้วเราเปลี่ยนแผนกระทันหัน
ใช่
เปลี่ยนแผนกระทันหันมากแบบกระทันหันเลยว่าจองของหาดใหญ่ไว้
ใช่
แล้วก็ เช็คไปเช็คมาเฮ้ย เบตงมันใกล้แล้ว ก็เลย แวะมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ที่ทำให้เรามีที่นอน โอเค
เยอะ
แบบนี้ มา